สวัสดีครับ วันนี้กับผมนพหาดใหญ่ซุปเปอร์ไบค์ จะพามารีวิว รถในร้านกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้งานยุ่งรถเยอะจัด ก็เลยแทบไม่ได้โพสต์ขายกันเลยนะครับ รถเข้าใหม่ก็เยอะแยะ แต่ว่าไม่ได้ลงขายไม่ได้โพสต์ขายกันเลย ไม่ได้เจอกันเลย อ่ะ มาดูกันนะครับครั้งแรกนะครับที่ Z พัน Z พัน ตัว limited ปี สองพันสิบสาม นะครับ ท่อ เอส ซี คู่นะครับ ลั่นลั่น รถสวยครับ โอเค ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Z พัน ปี สิบสาม ตัว limited Z เก้าร้อย ท่อ เอส ซี slip-on ของแต่งครบ รถสวยนะครับ Z พัน นั้นเลขไมล์ อ่า สองหมื่นสามพัน คันนี้ เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลั่นๆนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นะครับ อันนี้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับ Z เก้าร้อย ปี สิบเจ็ด คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้รถสวยกิ๊บเลย มีกล้องหน้ากล้องหลังแถมให้ ไมล์ หมื่นสามพัน นะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกัน ท่อทรง เอส ซี ลั่นๆ ครับ กล้องแถมให้นะครับ อ่า อันนี้ เจ้า Z เก้าร้อย ตัว Special Edition นะครับ ตัวปี สองพันสิบเจ็ด ท่อ Full Diavolo นะครับ คันนี้ ชุดแต่งโรงงาน ครับ รถสวยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน ของแต่งครบๆ สภาพกิ๊บๆ มาฟังเสียงท่อฟูนะครับ ว่าดังยังไง นุ่มมาก เลขไมล์ สองหมื่นสองพัน นะครับ มากๆครับรถสวยใช้ ของแต่งครบๆ โอเคคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาครับ คันต่อไป นี่ XSR เก้าร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้รถอายุ สิบสาม เดือน นิดๆ สวยกริบ สภาพป้ายแดงยังไงงั้นครับท่อฟู Akrapovic ทั้งเส้นแท้ ครับผม ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น กาบหม้อน้ำกันล้มกลาง มือเบรกมือคลัตช์โมทีฟ ใสกิ๊บรถ สภาพป้ายแดงกันเลยนะครับ ไม่มีตำหนิ ใดๆทั้งสิ้น ครับผมกุญแจสำรอง book service ทุกอย่างมีครบเหมือนรถใหม่ รถวิ่งไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับมาฟังเสียงท่อกัน สไตล์สามสูบนะครับ เจ้านี่เครื่องบล็อกเดียวกับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับ โอเคนะครับ อ่า ด้านใน กี่คันหนึ่งสองอันนี้รถติดจองหมดแล้วสามคัน ครับผมรอเนื้อคู่มารับอยู่ ครับ นี่รถเด็กนักเรียน เอ็ม เอส เอ็กซ์ โอเคนะครับ